สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะตลาดหุ้นภาคเช้าวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ เรามาดูดัชนีหุ้นไทยกันต่อหลังจากที่เมื่อวานนี้ติดลบลงมาอย่างหนักเลยนะคะ ต่างชาติก็ซื้อสุทธิค่ะ แต่ว่ากลุ่มของบริษัทหลักทรัพย์นะคะ เป็นกลุ่มที่ขายกดดัชนีลงมานะคะ เลยทำให้เช้านี้เราเห็นสัญญาณของการ rebound ของเซ็ตขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่ามีเพียงแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นที่ขายออกมานะคะ เซ็ตเช้าวันนี้เลย rebound ขึ้นมาแล้ว ห้า จุดค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปดจุดสี่หนึ่ง จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายนาทีนี้ สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะ เค ที บี ยังคงแข็งแกร่งค่ะ เมื่อวานบวกวันนี้บวกต่ออีกนะคะ ล่าสุด เค ที บี ขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ยืนที่ ยี่สิบสามบาทห้าสิบ ค่ะ เอส ซี เอ็น ย่อตัวลงไปเปอร์เซ็นต์กว่ายืน สิบสาม บาทถ้วนๆ ปตท.ไม่เปลี่ยนแปลงที่ สามร้อยสามสิบสอง บาท หุ้นของซูเปอร์นะคะ บวกขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยืนที่ สองร้อยสี่สิบ บาท และ เจสมิน นะคะ เมื่อวานนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะคะ ย่อตัวลงไปติดลบถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้ฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะตัวของเจสมินนะคะ บวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ rebound ขึ้นมาหน่อยหนึ่งยืนที่ เจ็ดบาท สิบ สตางค์นะคะ ก็เจสมินจะยังคงมีการจ่ายปันผลพิเศษแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นจับตาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ก็ได้ปันผลกันไปเรียบร้อยนะคะสำหรับปันผลพิเศษ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ ส่วนภาพของดัชนีหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศต้องเรียกได้ว่าเขียวกันยกแผงค่ะคุณผู้ชมคะ เพราะว่าตอนนี้เรารอรุ้นมาตรการ คิว อี ของ อี ซี บี นะคะ ที่จะมีเม็ดเงินอัดฉีดเข้ามาในวันจันทร์หน้านะคะ ซึ่งคาดการณ์ว่าการใช้เม็ดเงิน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านยูโรนั้นจะช่วยผลักดันให้ จี ดี พี ของฝั่งของยุโรปนั้นปรับตัวขึ้นมาอยู่ในระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อย ขออภัยค่ะ ภายในปี สองพันสิบเจ็ด หรืออีก สอง ปีข้างหน้าด้วยนะคะ ในฝั่งของดาวโจนส์เขียวกันยกแผงค่ะ ดาวโจนส์บวกขึ้นมา สามสิบแปด จุดนะคะ ส่วนฝั่งของยุโรปค่ะ ฟุตซี่ลอนดอนขึ้นมาถึง สี่สิบเอ็ด จุด ซี เอ ซี ฝรั่งเศสบวก สี่สิบหก ส่วนแดชเยอรมนีขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสิบสาม จุดนะคะ กลับมาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในช่วงภาคเช้าวันนี้กันค่ะ เขียวกันทั่วหน้านะคะ นิเคอิเปิดปุ๊บบวกปั๊บค่ะ ขึ้นมาแล้วในช่วงภาคเช้านี้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด จุดนะคะ Straits Times บวก สิบ จุดค่ะ ฮั่งเซ็งฮ่องกงขึ้นมา สี่สิบเจ็ด จุดนะคะ เวเตไต้หวัน จาการ์ตา รวมถึงตลาดหุ้นของอินโดนีเซีย และหุ้นของเกาหลีก็ปรับตัวขึ้นมาอยู่ในแดนสีเขียวค่ะ เช่นเดียวกับดัชนีของบ้านเรานะคะ ที่ sentiment นั้นอยู่ในแดนบวกนะคะ แนวโน้มของเซ็ตจะไปได้ไกลขนาดไหน การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะ จะกำหนดยังไงกันดี เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ กลับมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์ในช่วงที่สองของรายการ Stop Loss ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้พูดคุยกันกับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ คุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญค่ะ คุณชัยพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ดัชนีหุ้นไทยนะคะ เช้านี้เริ่มมีสัญญาณของการ rebound ขึ้นมาแล้วนะคะ ล่าสุดบวกขึ้นมา สี่จุดหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จุดนะคะ คุณชัยพรคะ แนวโน้มในสัปดาห์หน้าแล้วก็หุ้นไทยวันนี้น่าจะมีการแกว่งตัว rebound แรงไหมคะ
ผมคิดว่าตอนนี้ภาพใหญ่ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังมีแรงกดดันจากในเรื่องของทิศทาง กำไรของบริษัทจดทะเบียนนะครับที่อาจจะยังออกมาไม่ดี ในช่วงของไตรมาสหนึ่งต่อเนื่องนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตลาดก็จะอยู่ในภาพที่กำลัง adjust หรือปรับในเรื่องของประมาณการกำไร ของบริษัทจดทะเบียนในปีของ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ลดลงนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงที่อาจจะยังดูหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ตลาดก็พยายามที่จะคาดหวังว่าการประชุมของกนง.ในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะ มีการพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยลงสักหนึ่งครั้ง ถ้ามีการลดอัตราดอกเบี้ยจริงเนี่ยแน่นอนในส่วนของตลาดก็อาจจะมีลักษณะของการ adjust ตัวเองระยะสั้นในเชิงบวกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตลาดก็จะยังอยู่ในลักษณะของการเหมือน rebound ระยะสั้น เพราะว่าภาพใหญ่นั้นเนี่ยแม้ว่าเราจะ adjust ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย นักลงทุนก็จะกลับมาโฟกัสในเรื่องของตัวเลข ของกำไร ในไตรมาสแรกในไตรมาสสองนะครับฉะนั้นดูเหมือนตลาดตอนนี้ก็จะยังเป็นลักษณะที่อาจจะยังเป็นลักษณะ rebound ระยะสั้น ถ้าให้ผมดูคงเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตมาดูแนวรับแนวต้านของดัชนีสำหรับวันนี้แล้วก็ในวันสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟของเซตประกอบกันนะคะ ตอนนี้ย่อลงมาจนดูเหมือนเมื่อวานนี้ระหว่างวันหลุดแนวรับที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วย แต่ก็ดีดขึ้นไปปิดได้นะคะ แนวรับวันนี้แล้วก็สัปดาห์หน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ถ้าดูกันในเรื่องของแนวรับของตลาดเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ถ้าดูกันในเชิงของเทคนิคก่อนนะครับ ถ้าดูกันในเชิงเทคนิคเนี่ยก็ต้องบอกว่าระยะสั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมมองว่าในส่วนของตัวดัชนีเองเนี่ยอาจจะยังอยู่ในทิศทางลงนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยเรามองว่าตลาดอาจจะยังอ่อนตัวลงต่อเนื่อง
ค่ะ
แนวรับที่อาจจะถดถอยลงไปเนี่ยอาจจะอยู่ตรงระดับ หนึ่งพันห้าร้อย ยี่สิบหก จุดนะครับ
ยี่สิบหกใช่ไหมคะ
ส่วนแนวต้านเนี่ยก็จะยังคงอยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดครับ
ค่ะ แนวต้านจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะ ส่วนแนวรับหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก
ครับ
จุดนะคะ อันนี้เป็นภาพของสัปดาห์หน้านะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ล่ะคะ การ rebound น่าจะมีกรอบจำกัดไหมคะ
ครับในส่วนของวันนี้นะครับผมคิดว่าการ rebound เนี่ยคงจับตากันตรงระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุด
ค่ะ
ซึ่งเป็นแนวต้านระยะสั้นภายในวันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัว downside เองเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่ low เดิมนะครับที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า จุดนะครับ
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า จุดนะคะ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดนะคะ
ครับผม
ค่ะ ส่วนการคาดหวังเรื่องของคณะกรรมการนโยบายการเงินในวันพุธหน้ารวมไปถึงเรื่องของเม็ดเงิน คิว อี ในสัปดาห์หน้าด้วยน่าจะพอช่วยหนุนไหมคะ ทำไมถึงยังคงมองว่าแนวโน้มสัปดาห์หน้ายังมีโอกาสขยับลงไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก จุดได้คะ
ครับผมดูว่าในแง่ของตัว คิว อี เนี่ยถ้าดูในเชิงของตลาดเนี่ยดูเหมือนตลาดจะเทรดในลักษณะที่รับกับในเรื่องของ คิว อี ล่วงหน้ารับมาแล้วนะครับทั้งในส่วนของตลาดสหรัฐ ในส่วนของตลาดยุโรป แล้วก็ในส่วนของตลาดสหรัฐกับยุโรปเองตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเทรดกันอยู่ในภาพที่เราค่อนข้างเห็น valuation ของตลาดอยู่ในภาพที่ค่อนข้าง extreme นะครับ ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเห็นการ sell on fact เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ในส่วนของตลาดไทยเองก็ในเรื่องของตัว
ค่ะ
ภาพเศรษฐกิจ policy ของนโยบายของรัฐบาลเองตอนนี้ก็ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยมี catalyst อะไรนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในภาพของตลาดเนี่ยตัวเลขที่ทยอยประกาศออกมาเป็นลักษณะของตัวเลขทั้งในเชิงของ มหภาคแล้วก็บริษัทจดทะเบียนเองเนี่ยมันดูเหมือนจะมันอยู่ในภาพที่ soft ลงเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดดูเหมือนจะขาด conviction ในลักษณะที่จะเห็นการปรับตัวขึ้นแรงได้ครับ
ค่ะ จังหวะของการย่อนะคะ ถ้าสัปดาห์หน้าลงไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆจริงๆนะคะ เราจะเลือกซื้อหุ้นแบบไหนดีคะ
ครับตอนนี้ที่เราแนะนำลูกค้าเนี่ยก็จะค่อนข้างดูในภาพของ หุ้นที่ค่อนข้าง defensive แล้วก็มีเงินปันผลรองรับมากหน่อยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นการปรับพอร์ตในลักษณะที่ให้ตัวพอร์ตเราเนี่ยมีค่าความผันผวน น้อยลงนะครับเพราะว่าเรากำลังมองว่าตลาดกำลังอยู่ในช่วงที่ค่อยๆ adjust ตัวเองลงนะครับ ก็น่าจะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยเวลาแกว่งตัว น่าจะน้อยกว่าตลาด นะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เรามองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หุ้นที่เลือกก็จะเป็นหุ้นที่มี beta ไม่สูงมาก
ค่ะ มีการผันผวนของราคาไม่สูงนะคะ
นะครับ
ถ้าเทียบกับตลาดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เป็นตัวไหนคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ที่เราดูเนี่ยนะครับหลักๆเลยเนี่ยในภาพของกลุ่ม ไอ ซี ที
ค่ะ
ก็ราคาปรับลงมาเรื่อยๆอาจจะมี buffer ในลักษณะที่ ดาวไซด์ค่อนข้างจำกัดในสายตาเราแม้ว่า ตัว สี่จี เองเนี่ยใบอนุญาตอาจจะมีการ เลื่อนการประมูลออกไป ช้ากว่ากำหนดประมาณสักสามเดือน ซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นอยู่ในกรอบของสามเดือนที่ล่าช้าออกไปเนี่ยตลาดก็ยังพอรับได้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามีการเลื่อนออกไปไกลมาก นะครับข้ามปีเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ราคาหุ้น Adjust ลงมาในระดับหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยัง คาดว่าการเปิดประมูลใบอนุญาต สี่จี จะยังเกิดขึ้นในปีนี้นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอาจจะล่าออกไปประมาณสักสามเดือน
ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เรายัง คิดว่าน่าสนใจถ้าจะลงทุนนะครับ
ค่ะ ตัวไหนดูโดดเด่นคะ
ครับผม
ตัวไหนดูโดดเด่นสำหรับกลุ่ม
ครับ
ไอ ซี ที คะ
ฮัลโหลอะไรนะครับ
ค่ะ ตัวไหนดูโดดเด่นที่สุดคะสำหรับกลุ่มนี้
ตอนนี้ตัวที่ดูแล้วมี buffer นะครับ downside น้อย
ค่ะ
มากที่สุดนะครับไม่น้อยสุดมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นตัว Advance นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ตัว Advance นะคะ มาดูราคากันนิดนึงนะคะสำหรับตัวของ Advance นะคะ ดูแนวโน้มแล้วจังหวะของการตั้งรับแล้วก็ราคาที่เหมาะสมปีนี้ เท่าไหร่คะ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของการประเมินเรื่องของ สี่จี หรือยังคะ
ครับเอ่อ Advance เองเนี่ยเราประเมินราคาไว้เนี่ยอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของตัวทิศทางของราคาหุ้นเองเนี่ยต้องบอกว่าใน หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้น Adjust ปรับตัวลงนะครับ จากสองร้อยห้าสิบหกนะครับ Adjust ปรับตัวลงมาเรื่อยๆ ในช่วงระยะสั้นเนี่ยเราดูว่าราคาหุ้นเป็นลักษณะ rebound นะครับ rebound ขึ้นมาตำแหน่งตรงระดับราคาปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ timing หรือราคาที่ถูกมากๆนะครับผมคิดว่าระดับราคาที่เราคิดว่าน่าจะ re-entry เนี่ยน่าจะอยู่ตรงโซนประมาณสองร้อยยี่สิบลงมาครับ
ค่ะ สองร้อยยี่สิบ ลงมาเป็นจังหวะของการเข้ารับนะคะ ส่วนราคาที่เหมาะสม
ครับผม
สองร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ยังไม่ได้ประเมินเรื่องของ สี่จี ด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ส่วนหุ้นในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ หรือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์กับการคาดหวังเรื่องของการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินในช่วงวันพุธหน้านะคะ ทางมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงตอนนี้มองยังไงบ้างคะ คาดการณ์ถึงการปรับการคงหรือว่าการลดคะ
ครับ ก็ เราเองเราก็คาดหวังนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าตั้งแต่ตัวเลขของ ไตรมาสสี่ออกมานะครับทั้งในส่วนของตัวเลข การบริโภคการส่งออกการลงทุนเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างในไตรมาสสี่เนี่ยก็ดูเหมือนจะ ฟื้นตัวช้ากว่าที่เราคาดเหมือนกัน แล้วก็ในขณะเดียวกันกำไรของบริษัทจดทะเบียนในไตรมาสสี่เองเนี่ยถ้าดูสัดส่วนของจำนวนหุ้นที่ประกาศออกมาก็ถือว่า ค่อนข้างผิดหวังนะครับต่ำกว่าที่เราคาดไว้พอสมควร ทั้งในแง่ของตัวเลขจำนวนบริษัทแล้วก็ตัวเลขของกำไรบริษัทนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใน ภาคของการประชุมในพุธหน้าเนี่ยเราก็คาดหวังครับอยากเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าใน ข่าวสารข้อมูลที่โฟลว์เข้าสู่ตลาดเนี่ยก็ดูเหมือนในส่วนของทางกนง.สมาชิกบางท่านเนี่ยก็อาจจะยังลังเลนะครับยังลังเลอยู่ในเรื่องของการพิจารณาปรับอัตราดอกเบี้ยลงแต่เราคาดหวังครับเราคาดหวังจะเห็นฉะนั้นเนี่ยถ้าดูกันในเซนส์ตรงนี้เนี่ยแน่นอนกลุ่มที่เกี่ยวกับการเงินกลุ่มที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
leasing กลุ่มที่เกี่ยวกับ property ก็คงจะมี active ระยะสั้นเกิดขึ้นครับ
ค่ะก็ส่วนกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ล่ะคะน่าจะเป็นแบบไหนคะ สัปดาห์
อสังหาริมทรัพย์เองเนี่ยต้องบอกว่า ภาพที่เราเห็นก็คือในส่วนของไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยยอดขายล่วงหน้า slow ลงนะครับ
ค่ะ
การ reject ในส่วนของตัว คำขอ กู้สินเชื่อบ้านก็ดูเหมือนจะยังอยู่ในระดับที่สูงนะครับผิดปกติ นั่นหมายถึงว่าในส่วนของธนาคารพาณิชย์เองก็ระวังเนื้อระวังตัวในเรื่องของการพิจารณาการปล่อยสินเชื่อ เราเองเนี่ยถ้าดูในส่วนของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมเองผมชอบบริษัท ที่ค่อนข้างจะเน้นตลาดกลางไปจนถึงไฮเอ็นในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
สาเหตุหลักๆก็เพราะว่าลูกค้าเป้าหมายในฐานระดับนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมีเงินออมมากนะครับมีความสามารถในการที่จะ ขอกู้เงินจากสถาบันการเงินได้ง่ายนะครับโอกาสที่จะถูกปฏิเสธเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่าในกลุ่มที่เน้นลูกค้าที่อยู่ในกลางล่างนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราตั้งข้อสมมติฐานนะครับว่า ในส่วนของบริษัทจดทะเบียน คนที่อยู่ทำเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยส่วนใหญ่ ทุกบริษัทก็จะขีดในเรื่องของการเลือก location ในการทำโครงการอยู่แล้วนะครับแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสมใน segment ตรงนั้นอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยเราคงดูความสามารถ ของการกู้เงินของลูกฐานลูกค้าของเขาเป็นหลักครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะยังคงมีมุมมองในสัปดาห์หน้านะคะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของ คิว อี ของฝั่ง อี ซี บี นะคะที่จะเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นทั่วโลกแต่ว่าก็ได้ซึมซับข่าวไปไปบ้างแล้วเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นยังคงมีมุมมองค่ะว่าแนวโน้มที่เซ็ตในสัปดาห์หน้าจะมีโอกาสลงไปทดสอบที่บริเวณแนวรับถัดไปนะคะที่หลุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดลงไปนะคะก็จะมีโอกาสถึงโอกาสที่จะลงไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จุดเลยทีเดียวนะคะส่วนแนวต้านในสัปดาห์หน้าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดค่ะส่วนแนวรับสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นโลเดิมของเมื่อวานค่ะที่เราลงไปทดสอบก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า จุดนะคะแนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดค่ะกรอบจะยังคงไซด์เวย์นะคะแล้วก็สามารถที่จะ selective buy เลือกหุ้นได้แนะนำกลุ่มสื่อสารหากว่าเซ็ตย่อลงไปนะคะโดยตัวที่โดดเด่นก็คือตัวของ Advance นั่นเองนะคะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงในช่วงเช้าวันนี้ค่ะสำหรับการติดตามรับชมรายการ Stop Loss ในสัปดาห์หน้านะคะช่วงเช้า สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งนะคะเตรียมพบกับรูปโฉมใหม่และนักวิเคราะห์ที่จะมาเปิดสายสดให้ปรึกษาหุ้นเช่นเคยนะคะในวันจันทร์หน้าค่ะอย่าลืมติดตามกันนะคะ ส่วนช่วงนี้ทิ้งท้ายกันเอาไว้นะคะ ด้วยสัมมนากิจกรรมดีๆค่ะ ที่จะทำให้นักลงทุนทุกท่านนั้น เลือกหุ้นเป็นเก่งหุ้นได้และพอร์ตเติบโตนะคะสำหรับสัมมนา Stop Loss ในหัวข้อ Hybrid Investor ค่ะ เราจะไปเรียนรู้เรื่องของการเลือกหุ้นกัน สอง วันเต็มนะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ เก้าโมงถึง ห้าโมงทั้ง สอง วันเลยนะคะ วันเสาร์พบกับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกต จากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจะมาสอน Super Trick วิธีการเลือกหุ้นค่ะ การเลือกหุ้นเพื่อการสร้างพอร์ตในระยะกลางระยะยาว อันนี้เป็นหัวข้อหนึ่ง แต่ว่ามีอีกหนึ่งหัวข้อนะคะ การเลือกหุ้นเพื่อเก็งกำไรระหว่างวัน หรือว่าหุ้นซิ่งนั่นเองนะคะ จะมาดูกันค่ะว่า bid offer เนี่ย เวลาที่มันกำลังจะซิ่งนะคะ เราจะต้องดูแบบไหนหุ้นตัวไหนกำลังจะมา จังหวะของการ stop loss ต้อง stop ยังไง การ follow buy ต้องทำแบบไหนถึงจะมีกำไรระหว่างวัน หาคำตอบได้นะคะ ในวันเสาร์เต็มวันค่ะ ส่วนวันอาทิตย์นะคะ ใครที่มีหัวใจของนักลงทุนรุ่นใหม่พลาดไม่ได้ จะเป็นการสร้างพอร์ตให้เติบโตด้วยวิธีการเลือกหุ้นแบบ Hybrid Investor นะคะ Hybrid คือการผสมผสานกันทั้ง Fundamental และ Technical ค่ะ เพื่อที่จะเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานดี แล้วก็หาจังหวะการใช้เทคนิคเข้าไปเก็บซื้อ วิธีการนี้จะทำให้พอร์ตของเราเติบโตอย่างมีความสุขในระยะกลางและก็ระยะยาว พบกับคุณซันกระทรวงจารุศิระ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ตลาดหุ้นไทยนะคะ รีบจองที่นั่งด่วนนะคุณผู้ชมคะจำกัดที่นั่งนะคะ ตอนนี้โทรศัพท์เข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ กด สาม นะคะ สอง วันนี้คิดราคาบัตรเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาท เราจะไปเรียนกันที่โรงแรมอมรีวอเตอร์เกตประตูน้ำวันเสาร์อาทิตย์ สิ้นเดือนมีนาคมนี้ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคมค่ะ ยังไงขอเรียนเชิญธนวันก็จะไปเรียนด้วยนะคะ สุดท้ายในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับ Stop Loss Weekend ค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ พบกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราจะมาเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นแล้วดูหุ้นเป็นรายตัวในช่วงที่เซ็ตย่อตัวลงมาแบบนี้นะคะ ซื้อหุ้นตัวไหนดีตัวไหนควรขายนะคะ วันเสาร์พบกัน สองทุ่มหมุนมาทาง Nation ที วี กับ Stop Loss Weekend นะคะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ติดตามชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่ YouTube และอย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจรายการ Stop Loss กันเยอะๆค่ะ ธนวันพระโชติและทีมงานลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ความสำเร็จของเราคือการได้รับความไว้วางใจจากผู้ลงทุนทุกท่าน บลจกรุงศรีขอขอบคุณทุกท่านที่ลงทุนในกองทุนรวม เค เอฟ เอส ดี ไอ วี และ เค เอฟ แอล ที เอฟ ดี ไอ วี เราจะมุ่งมั่นในการบริหารกองทุนและให้บริการที่ดีเพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนให้ท่านต่อไป สอบถามข้อมูลกองทุนขอรับหนังสือชี้ชวนโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด และธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลกองทุนและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน